ลงมาครับเดินลงมาให้ดี
และทัพพีของเขา
<laughs> คุณตำรวจและทัพพีของเขา
เป็นอะไร
<laughs> อะไรครับลงมาครับ
ทัพพีเอาไปเป็นบาดู
เอาไว้เป็นอาวุธใช่ไหม
ทัพพีเอาไว้ตี
<laughs> เอาไว้เคาะหัวลงมาลูกมานี่ชุดนอนของบางซา
นี่
โอ้มีปืนด้วยจ้ะ <laughs> ทัพพีเอาไว้หลอกใช่ไหม
แบบเนี้ยมาจะพอมันนอนอยู่อย่างเงี้ยจะตีใช่ไหมแล้วก็คว้าปืนมาฟิว
<laughs> หิวข้าวยังครับคุณตำรวจ หิวข้าวยัง ไหนไปขับรถให้ดูหน่อยได้ไหมครับไปเลย ไหนไปขับรถให้ดูหน่อย
เอาปืนเก็บนะครับเอาปืนเก็บในนี้ เก็บไม่ได้
ไปลาดตระเวนไปลาดตระเวน
เก็บไม่ได้ไม่เป็นไรเอาทัพพีมาใส่ นะ
ไปเลยครับ
ไม่
แบตหมดหรือยังโอ้โห ตำรวจจะไปลาดตระเวน อย่าซิ่งมากนะครับ <laughs> ในนี้ก็เต็มไปหมดแล้ว
ออกแล้วข้างนอกออกแล้วข้างนอก
ไปได้ป่ะ เดี๋ยวก่อนเดินหน้าก่อน ไปล้างก่อนครับ วิวกาซียังไม่ได้ใส่รถเลยอนุเปิดหน่อยลูก ไปจ้า ติดไป ไปเลยได้แค่นี้
เลย
<laughs> ป่าเอาขับสิลูก
น้ำขับรถออก
ยังออกไม่ได้แดดร้อนเดี๋ยวกินข้าวก่อน
สกิปเหยียบขาไปตรงนู้น
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนลูก รอแป๊บนึงได้ไหม
เดี๋ยวแกจะช่วย โอ้โหรั้วปู่สวยเนี่ย มาดูบอดู
เดี๋ยวปู่มาเปิดเอามาลูกมา ไปแล้วขับต่อ ขับต่อลูกมา มาแล้ว ลาดตระเวน
ไม่มีจัง
<laughs>
ไม่
รองเท้าก็ไม่ใส่ด้วยนะ รองเท้าก็ไม่ใส่ด้วย ไหนบ๊ายบายก่อนมาปิดคลิปแล้วบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายก่อน